ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน นี่ครับด้านหลัง จบไปหนึ่งกอง ประกอบหน้าต่าง เหนื่อยครับทำงาน พรุ่งนี้วันอาทิตย์ขอพักผ่อนสักวัน เมื่อเหนื่อยแล้วก็เริ่มหิวครับทีนี้ตอนเย็น โอเค เดี๋ยว ผมพาเข้าไปดู คุณยายว่าทำอะไรให้เรากินบ้างครับวันนี้ มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า ครับ ถ้าดูแล้วไม่น่าสนใจก็คว่ำหม้อเลยครับไม่ต้องกินมันทั้งบ้าน <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูคุณยายกันครับ ฮัลโหล สวัสดีครับโอ้ยย้อนแสง
นี่ค่ะ
โอ้ยทำอะไรทานครับคุณยาย
แกงส้มปลาทราย
แกงส้มปลาทรายของโปรด นี่ครับกำลังเดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด โอ้โห แกงส้มปลาทรายคือเราไม่ต้องใส่ผักใส่อะไรเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ
มีคนไม่กินเด็ก เขายังไม่กิน
<laughs> นี่ครับ ขันน้ำมะนาว วันนี้ไม่ได้ทำที่ครัวกลางแจ้งนะฮะฝนตกเฉอะแฉะ ทำลำบาก คุณยายก็ต้องมาทำในร่ม ถ้าพูดถึงก็ไม่ร่มครับแดดเริ่มออก <laughs> โอเค อันนี้แกงส้ม ปลาทรายหนึ่งเมนูนะครับ อันนี้เราใส่ น้ำมะนาวใช่ไหมครับ
น้ำมะขามแล้วก็น้ำมะนาว
นอกจากน้ำ อ๋อผสมสองอย่าง น้ำมะขามเปียกกับน้ำมะนาว เพื่ออะไรครับทำไมต้องผสมสองอย่าง
น้ำ มะขามแล้วก็น้ำมันหวาน
อ๋อ
มะนาวก็เปรี้ยว
อ๋อครับ แล้วเราใส่น้ำตาลไม่ได้ครับ <laughs> มันจะหวานกว่าน้ำมะขาม
ไม่น้ำหวานใส่น้ำมะขาม
อ๋อคือมันจะไม่เปรี้ยวจี๊ดเกินไป ประมาณนั้นชิมแล้วฮะ อืม
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้ว
เพิ่มเกลือให้
เติมเกลืออีกนิดครับ ปลาทรายสดๆเลยครับนี่ น้ำเดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด เติมเกลือไปอีกนิดนึงฮะ ปั๊บ ผมว่าผมเริ่มรู้สึกหิวข้าวครับหลังจากได้กลิ่นแกงส้ม <laughs> ความหิวเริ่มมาเยือน เติมมะนาวอีกหน่อย
เด็ดเด็ดแล้วเด็ดแล้ว
ครับ ปกตินอกจากไอ้ น้ำมะนาวกับมะขามเปียก เราสามารถใส่อะไรอีกได้บ้างฮะ
มีน้ำตาล
ไม่ใช่ครับไอ้ที่มันทำให้มันเปรี้ยวเนี่ย
อ๋อ แต่ไม่เปรี้ยวน้ำมันนาวกับขามมันเนี่ย
อืม เป็น
อร่อยเปรี้ยวๆหวานๆ
อ๋อครับ ถ้าเป็นส้มควาย
ชมควายก็อร่อยแม่ชอบชมควาย
นะ อ๋อ ส้มควายคุณยายชอบนะฮะ อืม
ดูดิหอม
ถ้าส้มควายไม่มีอีกเราใส่นมเปรี้ยวได้ไหมครับยาคู <laughs> มันน่าจะเปรี้ยวเหมือนกัน
เฉยแล้วให้แมวได้ เฉยให้แมวมันกิน
รสจะไหน
นี่ปลาหนึ่งของแมว
โอ้ นี่อันนี้ปลาแมวครับน่ากินพอๆของคนเลย โอ้ย ปลาแมวอันนี้แกงส้มปลาของคนแล้วมีเมนูอะไรอีกไหมฮะ
ทอดลูกชิ้น
อ๋อทอดลูกชิ้น
อุ้ยหอมแกง
ทอดมันปลา โอเค ดูหน้าตาแกงส้มไปแล้วนะเดี๋ยวมาดู ทอดมันปลาคุณยายอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปดู คุณยาย ทอดมันปลาเรามาดู ทอดมันแมวกันก่อนครับ <laughs> ถุงทอง <laughs> น่ารักไหมครับแมวผม ถุงทอง โอ้สนนะครับ ยังเด็กอยู่ อายุเพิ่งประมาณ4 เดือน อันนี้ตัวเล็ก นี่ครับ คนนี้นวดเก่งนะฮะดูอย่างเงี้ย หมอนวดประจำบ้านของผมเลย คนนี้เขานวดเก่ง พี่ตัวเล็กพี่ตัวเล็ก นี่ก็ น้องเขาครับ <laughs> ต่างพ่อต่างแม่มาคนละที่ คนละทิศคนละทางกัน ส่วนใหญ่ผมจะพาแมวจรมาเลี้ยงนะฮะ สงสารเขา คู่เล่นกันโอเคเดี๋ยวเราไปดู คุณยายทอดมันปลากันครับ เอ๋ เผลอแป๊บเดียวคุณยายแอบมาทอดแล้ว โอ้ยสีสันน่ารับประทานมากครับ นี่ฮะ โอ้อันนี้ทำไมดำครับ นิโก
โอ้ขึ้นไปนั้นนี่ก็เอาขึ้นไปนี้แต่กลัวไม่ทุกข้างใน
อ๋อใช่ใช่ครับ ทำไมเราต้องปั้นแบนๆครับ
คือไม่ทุกข์เลยไม่เบน
ทอดมัน อ๋อทำไมแบนไม่สุกปั้นกลมนี่คือไม่สุก
ปันกลมกระทุกแต่ว่าต้องไม่เล็ก
อ๋อครับ แต่ผมว่าแบนน่ากินกว่าเนาะ นี่ครับดูคุณยายปั้นด้วยช้อนส้อม ปกติถ้า ไม่ถ่ายวิดีโอคุณยายจะปั้นกับมือ <laughs> อันนี้คุณยายบอกว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่าโอ้ยทำสกปรกไม่สะอาด
ไม่ได้ใส่ถุงมือ
ไม่ได้ใส่ถุงมือครับ เคยเผลอคายน้ำหมากลงไปในกระทะบ้างไหมครับตอนทอด
บ่อยครั้ง ขายบ่อยเลยแหละ
หยอกเล่นคุณยายครับ นี่ฮะ
เนี่ยเลยแบบนั้น
ข้าว ง่ายๆ สบายๆสไตล์ครัวบ้านๆครับ
เออ
อันนี้ทอดมันปลาคุณยายนี กับแกงส้มปลาทรายคุณยายนีครับ กินยังไงก็ไม่เบื่อครับฝีมือคุณยายนี เพราะว่าไม่มีใครทำให้กิน
ยัดอด
เบื่อเมื่อไหร่ก็ต้องทำเองฮะเหนื่อย ต้องชมแกไว้ก่อน แต่อร่อยจริงๆนะครับ ไม่ได้พูดเล่น นี่ครับ เดี๋ยว มาลองชิมดูสักชิ้นนะฮะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ยังร้อนอยู่ครับ
ลงจะเก็บ
ร้อนมือ อร่อยครับ แต่ยังร้อนอยู่ ดันเข้าอีก อร่อยครับ กินกับข้าวแล้วก็ แกงส้ม เข้ากันทั้งโบ๊ะเลย
ทำวัน
แมงวันก็จะมี โอเค พูดไม่ออก ร้อน พูดไม่ออกครับร้อนในปากโอ้ยแดด ตาย อร่อยครับยอดเยี่ยมเลย กับข้าวมื้อเย็น แกงส้มปลาทรายกับทอดมันปลา ฮารุฮาราแล้วครับสองเมนู โอเคเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับ และแล้ว ก็ถึงเวลารับประทานกันแล้วครับ นี่ครับ แกงส้มปลาทราย ตัวโตๆเน้นๆปลาทรายก็จะเป็น ปลาที่ไปหามาจากธรรมชาตินะครับไม่ใช่ปลาเลี้ยง <coughs> เพราะว่ายังไม่มีใครเลี้ยงปลาทรายขายนะครับ ที่จะเป็นปลาเลี้ยงส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภท ปลากระพง ปลาเก๋าอะไรพวกนี้นะฮะแต่ปลาทรายนี่เขาจะไม่เลี้ยงกัน จะเป็นปลาธรรมชาติ ส่วนใหญ่ชาวประมงพื้นบ้านเขาก็จะออกไป วางอวน หรือไม่ก็ไป ตกเบ็ดมานะฮะ กับสำหรับปลาทราย นี่ครับ แกงต้มอร่อยมากครับ <laughs> เป็น เมนูยอดนิยมของ ชาวปักใต้อีกหนึ่งเมนูครับคือแกงส้ม แล้วก็นี่ครับ ทอดมันปลา ตัวนี้เขาจะทำจาก เนื้อปลา เขาเรียกปลาอะไรนะกิมสัว ปลากิมสัว เอามาทำเป็นทอดมัน อร่อยฮะ แต่ถ้าไปซื้อ ที่เขาทำขาย เจอบางเจ้าเขาจะใส่ กากมะพร้าว <laughs> โคตรเสียอารมณ์อร่อย แต่นี่จะเป็นเนื้อปลาล้วนๆครับ <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง กินคู่กับแกงส้มนี่ เข้ากันแน่นอน ไข่เค็มพะยะค่ะ <laughs> โอเค บรรยากาศดีครับอยู่หน้าบ้าน ฝนไม่ตก
น่ากินเลยกิน
ได้แรงออกครับ อะไรครับ โอ้คุณยายนี่ฮะ คุณยาย นี่หมด
กินเลยกินกันตั้งนาน
อ๋อคุณยายจะมาขอทอดมันฮะ3 อัน 20ครับ
ได้ กลางถุง
<laughs> ก็โอเคครับผม วันนี้ก็ ปิดจ็อบไปอีก1-2 เมนู ว่างๆเดี๋ยว <coughs> มี เมนูอาหารอะไร ที่น่าสนใจเดี๋ยวก็ จะลองมาทำให้ดูกันครับ สำหรับวันนี้ก็ bye bye กันแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ <laughs> ขอตัวกินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ